สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิเลเนียม36ตัวละคร พบกับผมอีกเช่นเคยครับลุงภูวันนี้ก็มีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ <laughs> นะครับ ก็ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับบอสตัวเดิมนะครับบอสจักรพรรดิหลิง วันนี้ก็จะคุยเรื่องเกี่ยวกับเส้นทางของความร่ำรวยสำหรับคนที่ล่าบอสนะครับ เพราะว่าเส้นทางการหาเงินจากเกมสามก๊กออนไลน์เซิร์ฟของ GM ต้นนี้ก็มีหลายเส้นทางด้วยกันนะครับ มีเส้นทางของแต่ละคนนะครับบางคนก็ ขุดบิตคอย <laughs> บิตคอยในเกมก็คือสร้างตัวละครหลายๆตัวนะครับหลายๆ ID ออกมาแล้วก็ไปเก็บ พวก ของในเกมนะครับ พวกนี้นะครับของในเกมพวกนี้นะครับเอาไปขายนะครับกับ NPC นะครับขายที่โรงเตี๊ยม ก็จะได้เป็น M ออกมานะครับ หลายๆคนก็จะเลือกช่องทางนี้นะครับ วันหนึ่งก็ถ้าหลายตัวนะครับ เป็น 10-20 ตัวก็ได้หลาย M นะครับ ต่อวันต่อวันสิ้นเดือนมาก็สร้างเงินได้มากมายมหาศาลนะครับ บางคนนี่มีเป็นพัน M เพื่อที่จะออกมาขายให้กับเพื่อนๆสำหรับคนที่เล่นนะครับ แล้วก็เอาเงินสดมาซื้อเงิน M ในเกม แล้วก็ไปซื้อของในเกมเพื่อที่จะทำตัวให้ฮาฤโหดเพิ่มขึ้นไปอีกนี่ก็ว่ากันไปเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ หลายๆคนที่เลือกช่องทางในการขุดบิตคอยในเกมนะครับ ช่องทางการหาเงินมีหลากหลายช่องทาง ก็ไม่ว่ากันนะครับ ถนัดใครถนัดมันนะครับ เกมเล่นที่ความสุขแล้วก็ความถนัดของแต่ละคน อีกหลายๆคนก็หา skill นะครับ จากการลง quest ต่างๆมาขายนะครับ เช่น skill ที่ตลาดกำลังต้องการนะครับ ก็คือ skill จาก quest 100นะครับ ก็คือเนี่ยนะครับ3 quest นี้นะครับ quest สุสานจินซี แล้วก็คัมภีร์ขจัดมารแล้วก็ซื่อโหยคำรามฟ้า นะครับ อันนี้จะตก skill พวกเทพม่านคุ้มกันนะครับ เทพม่านคุ้มกันนี่ราคาค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ถ้าเป็นเงินจริงก็ประมาณ 300 บาทขึ้นไป ถ้าเป็นเงิน M นี่ไม่รู้ว่าจะขายกันเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนมากก็จะมีแต่ละคนก็จะมียอดสั่งในแต่ละสีนะครับ สีฟ้า สีแดง สีเขียวนะครับ ก็จะมีกลุ่มที่เขาสั่งกันมาเรื่อยๆนะครับ อย่างผมนะครับก็มีเพื่อนที่อยากได้นะครับ ถ้าล่าได้ก็เอามาขายให้หน่อยก็มีคนที่บอกมาเช่นเดียวกันนะครับ แต่ ตั้งแต่ล่ามาตกเล่มเดียวนะครับ เพื่อนๆค่อนข้างที่จะเหือดขึ้นคออยู่นะครับ ในการ ตกของ skill เทพม่านคุ้มกันนะครับ แต่เทพกระบี่วายุนี่นะครับ ตกนานๆทีตกอยู่นะครับ ก็ประมาณเดือนละเล่ม2เล่ม3เล่ม แต่ก็มีขายในท้องตลาดอยู่ 2-3 วันมีเล่ม 3-4 วันมีเล่มออกมาขายอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ 35 ถึง 50M ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการหาเงินนะครับสำหรับเพื่อนหลายๆคน สำหรับผมนะครับ ช่องทางหาเงินของผมก็จะเป็นการหาเงินจากการล่าบอสตัวนี้แหละ เพราะว่าง่ายสุดสะดวกสุดนะครับสำหรับคนที่ เป็นสายล่าบอสเนาะนะครับเพราะว่าความถนัดของแต่ละคนนั้นย่อมไม่เหมือนกันนะครับอย่างตัวนี้นะครับที่ได้จากการล่าบอส จักรพรรดิหลิงตัวนี้นะครับสิ่งที่ตอนนี้เป็นรายได้หลัก สำหรับผมนะครับก็อาจจะเป็นพวก เกี่ยวกับดาบโจมตีนะครับดาบโจมตีก็พอที่จะมีราคาถ้าเป็นสีแดงถ้าเรายังไม่ไปหลอมซ้ำอาวุธชั้นยอดก็อยู่ประมาณสัก 15M ขึ้นไปเนาะประมาณ 15M 15M ขึ้นไปนะครับแต่สิ่งที่เป็น เขาเรียกว่าไคลแม็กหัวใจหลักสำหรับในการล่าบอส ขาย สำหรับบอสใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นป้ายดาวแดงนะครับป้ายดาวแดงป้ายสี่ขาที่ค่อนข้างที่จะมีค่า อย่างมากเลยนะครับตอนนี้นะครับก็คือป้ายพวก ช้างนะครับช้างแดงนะครับพูด ช้างจักรพรรดิดาวแดงนะครับแล้วก็พูดพยัคฆ์แล้วก็พูดม้า ป่าพลม้าแล้วก็ม้าขวานนะครับก็จะเป็นพวกเสือพวกนี้นะครับที่เป็นดาวแดงนะครับก็ ค่อนข้างที่จะมีราคา คือเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ 35M ขึ้นไปนะครับวันหนึ่งถ้าตก 2 ป้าย 3 ป้ายก็ได้เป็นร้อยๆ M นะครับก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงที่ดีนะครับในการล่าบอสช่วงนี้นะครับถ้าวันไหนฟุกๆนะครับตกป้ายช้างนะครับป้ายช้างนะครับป้ายช้างดาวแดงนี่ก็ ป้ายละ100อ่ะพูดง่ายๆนะครับเพื่อนๆป้ายละ 100M นะครับค่อนข้างที่จะมีราคาสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่กำลังหาช่องทางในการ หาเงินง่ายๆนะครับหาเงินแบบชิวๆนะครับล่าบอสไปด้วยนะครับแล้วก็ได้ M เยอะๆไปด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับ มาล่าบอสจักรพรรดิหลิงด้วยกันนะครับเพื่อที่จะมีป้ายสีขาไปขายกับเพื่อนๆตอนนี้ผม ป้ายที่ครบก็มี พยัคฆ์นะครับพยัคฆ์ดาวแดงนี่ผมครบแล้วนะครับม้าขวานนี่ผมได้ครบมา2คอก นะครับเพราะว่าก็เอาไว้ใช้ล่าบอสนะครับม้าขวานนี่เพราะว่า ให้เขาไว้ชนบอสนะครับอย่างเนี้ยดาวแดงนี่ผมครบแล้วนะครับยังไม่ได้ขาย นะครับอย่างเนี้ยม้าขวานเนี่ยผมก็ครบหมดแล้วนะครับ2ตี้ นะครับ2ตี้แล้วก็ เสือนะครับเสือครบแล้วนะครับ ก็คือตี้สุดท้ายนี้ก็ว่าจะเป็นอาจจะเป็นม้าขวานแต่ม้าป่าพลม้าก็มีแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนป้ายนะครับเอาป้ายไปขายเพื่อจะมีเงินเอ็มมาเลี้ยงในตี้ล่าบอสอยู่นะครับรอป้ายราคาตกลงมาก่อนนะครับค่อยถึงจะเปลี่ยนนะครับแต่ว่าความประทับใจนะครับ จากง้าวดาวแดงนี่ก็ค่อนข้างที่ประทับใจนะครับเพราะว่าเป็น ลูกน้องที่ล่าบอสได้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าทำ damage บอสได้แรงแล้วก็ ตีบอสได้เร็ว ก็เลยอยู่ที่คนชื่นชอบนะครับว่าเราชื่นชอบอะไรนะครับในการล่าบอสเพื่อนๆก็ดูเอากันแล้วกันนะครับว่าจะใช้ลูกน้องแบบไหนอย่างผมก็ใช้ ผสม <laughs> นะครับแต่ที่ใช้ลูกของพวก สี่ขานี้ล่าเนี่ยเพราะว่า เป็นความชื่นชอบมันสวยนะครับมันสวยนะครับมันสวยแล้วก็เลยใช้พวกสี่ขาล่านะครับ แล้วก็ผมก็รอชมที่จะมานะครับก็คงอีกเป็นหลายเดือนนะครับเนาะกว่าจะเปลี่ยนเป็น อสูรใช่ไหมครับเป็นลูกม้าเป็นลูกสัตว์อสูรพวกลูกน้องสี่ขาอสูรแล้วก็ลูกน้องสองขาอสูรพวกนี้ก็รอดูอยู่ว่ารูปลักษณ์ใหม่จะเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ใช้ ลูกน้องที่เป็นดาวแดงนะครับล่าไปก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่หาช่องทางในการหา M แบบง่ายๆนะครับก็มีหลายช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการขุดบิตคอยน์ในเกมก็จะหา M มาขายกับเพื่อนๆนะครับช่องทางที่2ก็หา skill นะครับลง quest ประจำวัน เพื่อจะได้ skill มาขายนะครับถ้าถูกปุ๊บดวงเราดีดวงเรามาก็ได้เป็นวันละ 200-300 เลยนะครับถ้ามี ลงได้6ครั้งอย่างเงี้ยนะครับก็ ถ้าได้สัก2เล่ม3เล่มก็วันหนึ่งก็เป็นพัน <laughs> ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับแต่ อีกช่องทางสุดท้ายนะครับก็คือมาล่าบอสหาป้ายสีขาขายเพื่อเป็นเงิน M นะครับเราก็จะได้เงิน M มาบริหารจัดการตัวละครของเราในแต่ละวันในแต่ละช่วงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็ขอให้มีความสุขนะครับกับการล่าบอสและก็การให้ M ทุกๆคนนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ